ที่เขาบอกมาเนาะว่าในการใช้ชีวิตดํารงชีวิตอ่าเลือกยุ่งลายไคเลือดออกไคออกเลือดออกตามนผลใ้ทําลายยิ้มกระโปะกระป๋องเออแรงที่อยู่อาศัยมุงหมอนอ้าใครบอกว่พวกเจ้าก็สนใจอยูว่าเออฟังอยู่งอยู่ พวกเจ้าต้มาฟังด้วยฟังด้วยท่านน้าพ่ได้ยินเราค่อยๆเอาตู้เครื่องเสียงอีเวนที่เพิ่อสนับสนุนมานี่ใส่ด้วยพ่อมันเป็นอะไรเหมือนพ่อได้ยินหรอฮะคุณก่อพวกเจ้าคือพวกฟังไว้แอ่ฮะ โกปกระป๋องน้ำเปื่อนให้ทำลายทิมแล้วดูนี่มันเป็นฤลดูฝนเอามาใกล้ๆรถทำกล้องนี้มาให้พี่น้องได้เพิ่มกกันกนี่เป็นฤลดูฝนเนะาะไขย้ยุงไข้มาเรียไข้อยางขนาผมไม่ไข้เรียไหไข้มาเรียเข้าใจปะ,ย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 ,ะยุงลายมันเป็นตัวลายๆฮนะเราต้องทำลายกำจัดมันเนาะเพราะว่าพอให้มันเพ่ไปเป็นวงกว้าง ถ้าว่ามันเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นไข้เลือดออกไข้ออกเลือดแล้วมันชีเ้ให้เฮาพวสบายทางสุขส่วนหมู่บ้านเฮานี่นะในถ้าถ้ค่อยเป็นนายบ้านเนาะเอออันนี้เราค่อยเป็นพวกเป็นไงนําพ่อเมฆภาษาสอันอ่ว่ายยากเป็นไข้เป็นหน้าเานะก็ให้ฟังค่อยดิม้มค่อยเบ้าอย่างนั้นเออแล้วก็พวกไข่ก็เป็นเรื่องการตะลอกตะรา,าอย่างนั้นพราไม่ว่าไข่แล้วไนะข่แล้วก็เมื่ออะไรมัยคือการพวกไข่ซีบไข,ข่ปขูไขยปลาไข่ส้มไข่เสื้อน่ะ ให้เข้าใจเด้อเนาะอันนี้พ่อยจะเปิดกระบ,บอกเสียงให้ลูกบ้านในู้ได้เห็นนํากันเนาะว่าความผลหายของยุงลายมันอันตรายซั่มใดเนาะโบเมนการกระสิทธ์ฟองตกตีเอาโบเมนใดเขาต้องทําลายมันเนาะทําลายได้เพื่อนเอากระโปรงยองมะพร้าวมาจูดโบเมนใดมันขึ้นกรเพาทําลายกระโปงกระป๋องโบให้มีน้ําขังน้ำคอกเคแจแหววเงินชาแนะนะ ไปบ่เออเอาไปบ่เรื่องเหงือกซักเอาบ่านนี้เอาค่อยกระสิบห้าเหงือเลยเนอะกระสิซ้อมเขาเอาควันกระสิบเป็นพักเหงือเลยเนาะเอาบ่านนี้เหงือท่าเดียวเอากับเหงือท่าเรือเอาเป็นหล่อสุดท้ายเอาว่าไผรชิดเป็นไหมอ้อสอง พี่พัดเอาเอาเพ่เอาว่านมาค่อยเนาะพักค่อยเล่าเรื่องยุงลายพักเบาเบาเรื่องบุญเรื่องว่าเรื่องเมาเรื่องยังมากขนาดเนาะนีไปพวกเจ้านี้ดีพักอันนี้แล้วมันกเดือนที่ึ่งได้วพเกเดือนที่นึ่งวะค